วันนี้เราไปได้ทุเรียน แปลกๆมาอีกสองลูกนะคะ ซึ่งจะบอกก่อนว่าเราไม่เคยกินเลยนะไอ้ทุเรียนแปลกๆสายพันธุ์นี้นะคะ สายพันธุ์นี้ อันนี้วันนี้ลูกนี้คือแกะได้เลย เขาเรียกว่า สาริกา คนขายบอกว่าหวานนะ แต่เราไม่เคยกินนะคะ อยากจะลองนะ ลองสายพันธุ์แปลกๆตอนเนี้ย คือเรากินสายพันธุ์เดิมๆแล้วเรารู้รสชาติรูปทรงของสาริกา เออหนามจะถี่ๆนะคะ ถี่ๆคล้ายกับนกหยิบ คล้ายๆกับ เออ นกหยิบแล้วก็ แล้วก็พวงมณีคล้ายๆกัน รูปทรงนะคะ เดี๋ยวเราลองเจาะดูแล้วปรากฏว่าสุกเนาะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อแล้วลองมาชิมกันว่ามันอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวแกะแล้วนะ อยากลองทุกสายพันธุ์เลยค่ะ อยากลองไปหมด อยากรู้ว่าไหนอร่อย ไม่อยากปลูกทุเรียนสายพันธุ์เดียว อยากปลูกไปทุกทุกพันธุ์ที่ที่มีในประเทศไทยนะ แต่ว่าต้องลองกินดูก่อนนะว่าถูกใจหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ปลูก ที่ถูกใจนะคะ ก็มีหมูซังคิง หมูซังคิงถูกใจ เดี๋ยวจะปลูกค่ะ อีกแค่ไม่กี่เดือนก็จะลงแปลงแล้วนะคะกำลังเตรียมที่อยู่ อ่า นี่นะ ปึ๊บ เรามาดูกันเลย ทุเรียนเหมือนเดิม <laughs> ไม่ป้ายน้ำยาแกะง่าย นี่นะคะปึ๊บมาเลย สาลิกานะคะ เราไม่เคยกินนะ ครั้งแรกเลยนะ เขาบอกว่าชื่อพันธุ์สาลิกา ลูกนี้ไม่ใช่ถูกๆเลยนะ ของตรง โลเกือบสองร้อยเลยนะ สาลิกาเนี่ย มาแล้ว เฮ้ย เนื้อเหลืองๆอ่ะ แต่ไม่รู้นะว่าเป็นยังไง นี่นะคะ พันธุ์สาลิกา นี่นะ มาแกะต่อเลย เดี๋ยว เดี๋ยวแกะเสร็จแล้วจะมา มาชิมให้ดูนะ ว่าถูกใจไหม ว่าเอพันธุ์ที่มันแพงๆที่เขาหากินยากๆกันเนี่ย มันถูกใจเราไหม เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะ แป๊บหนึ่งนะ แกะก่อน โห เปลือกหนานะ ได้เนื้อน้อยอยู่ ได้เนื้อไม่กี่เม็ดเอง ปอกต่อเลยนะ เดี๋ยวจะปอกแล้วเดี๋ยวจะชิม อันนี้ไม่น่าจะมีเม็ด ไม่มีอ่ะ ไม่ปอก นี่นะคะ เราเพิ่งไปหามาวันนี้นะ เราอยากรู้นะคะ นี่ เขาเรียกว่าพันธุ์สาลิกา วันนี้เราได้มาสองลูก นี่นี่ ทับทิมทองนะคะ ทับทิมทองยังไม่สุก อันนี้สาลิกานะคะ สุกแล้วดูเนื้อนะคะ อ่า เดี๋ยวเราปอก ปอกเสร็จแล้วเราจะชิม อันนี้เรายังวางไว้แบบนี้ก่อน อุยตาย ไม่มี มีภูรีบอย่างนั้นเลย อุยตาย อย่าบอกนะลูกละสองร้อย <laughs> ได้แค่นี้ อุยตายแล้ว ลูกละสองร้อยนะ ดูดิ อุยตายแล้ว ฉันไม่ได้เนื้อเลย อุ้ยลูกนี้นะ ฉันโดนฉันตีตั้งแต่ทีแรกเลยนะ เปลือกก็เปลือกค่อนข้างข้างข้างหนานะ เปลือกค่อนข้างหนา เนื้อ เนื้อค่อนข้างน้อยกูจะเป็นลม ตาย กินเลยอ่ะ ลูกละไม่มีเนื้อนะ มีเนื้อสองภู มีเนื้อทั้งหมดสองภูนะคะ สองภูกับติ่งนิดเดียว เนี่ย ติ่งนิดเดียว เดี๋ยวนะ ถ้าถ้าถ้ารสชาติไม่ผ่านนี่คือติดลบเลยนะ พันนี้เพราะว่าได้เนื้อน้อยมาก เดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมที่รสชาติแล้วกัน ถ้ารสชาติผ่านเดี๋ยวให้คะแนน อืม เนื้อเยอะอยู่นะ อืม ไม่ขี้เหร่อ่ะ เดี๋ยวดูเม็ดก่อนนะ เพราะวันนั้นเรากินนวลทองจันทร์แล้ว ไม่รู้ว่ากินลูกเล็กไปเปล่า ไม่ค่อยประทับใจ แต่มันก็ออกกรอบๆ เดี๋ยวนะลองดูเม็ดก่อนนะ ขอดูเม็ดหน่อย อืม ไม่ใหญ่มาก เล็กกว่านวลทองจันทร์นะเม็ด นี่นะคะ เม็ดเล็กกว่านวลทองจันทร์ กินรสอีกทีนึงแม่แม่ไม่ชอบให้ห้าคะแนนแค่นี้อร่อยฝ่า อืมรู้ลองไปกินดูนะ พันสาริกานะคะลูกสองร้อยสามสิบบาท ได้ทั้งหมดสองภูกับหนึ่งเม็ดรีบๆ เล็กๆ พอกินแล้ว สรุปเลยชะนีโลละเจ็ดสิบบาท อันนี้ซื้อมากิโลละร้อยแปดสิบบาทนะคะชะนีโลละเจ็ดสิบบาทชะนีโลละร้อยอร่อยกว่าเยอะค่ะ สู้ชะนีไม่ได้ สรุปแล้วคือจากความรู้สึก ไม่ชอบ ไม่ชอบนะ ติดตั้งแต่เปลือก ติดตั้งแต่ได้เนื้อน้อย แล้วก็ติดรสชาติชะนีอร่อยกว่าค่ะ งั้นสรุปห้าเต็มสิบแล้วกันค่ะ สรุปแล้วพันธุ์สาริกาที่เราไม่เคยกินนะ แล้วเขาบอกว่าเป็นทุเรียนแบบโบราณนะ สรุปแล้วเราไม่ชอบ ตามตามความรู้สึกของเรานะคะ เราไม่ชอบ แล้วเราก็ไม่ปลูกนะคะ ไม่ผ่าน แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย